นั่ง นั่ง นั่งคอย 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 นั่งเลย พี่นนท์
นี่อันนี้ก็
มาดมไปไปบ้านที่มีหมามา
อ๋อ
เขาก็เลยรีบไป ต้องเปลี่ยนรูปด้วย
อืม
อีก
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ อ๋อแล้วมันหมุนอย่างนี้เหรอ แล้วเวลาล้างเราต้องใช้นี้ล้างไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ มันเปิดผ่าน เปิดตรงนี้
มีตัวนี้มาด้วย
อันนี้ได้
แล้วช่วงทำยังไง
นั่นน่ะสิคะ เพราะว่าช่างช่างมาก็ไม่เห็นตัวมันหัก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เห็นแต่รอย
เพราะว่าเคยเคยเคยให้ช่างเขาทำใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยเวลาเขามาเนี่ยมันจะเป็นเซตเนาะอีกเซต
Sleeve bearing นะฮะตัวนี้ ก็ ใส่แบบนี้ ตัวนี้ยัดลงไป
ไม่รู้จะจะให้ดู
เหล็กเป็นเหล็กใช่ป่ะ
ไม่ใช่เหล็กมันเป็นวัสดุที่แบบ เหมือนพลาสติกแหละแต่แข็ง พลาสติกแข็ง โอเคเดี๋ยวใส่ มา
เก็บไว้หน่อย
แมมเก็บนี่มา
เข้ามันได้
เปิดได้เลย
อืมไม่สั่นแล้ว
หายสั่นละ โอเค